สวัสดีครับ หลังจากตะลอนทัวร์เที่ยวกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว วันนี้หนุ่มพนาชาแนลจะพาขึ้นมาชมบรรยากาศที่ภูทับเบิกนะครับ สถานีตรวจวัดอากาศ ที่เป็นยอดสูงสุดของภูทับเบิกแห่งนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวสายลุยที่นำเต็นท์มากางชมดาวบนท้องฟ้าณจุดจุดนี้กันนะครับ และหนุ่มพนาพาชาแนลจะพาขึ้นไปกราบองค์พระเจดีย์ของวัดภูทับเบิกด้วยนะครับ เชิญติดตามมาเยี่ยมชมบรรยากาศสวยๆงามๆบนภูทับเบิกกันนะครับ เชิญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มพนาชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้จะพามาเยี่ยมชม วัดป่าภูทับเบิกนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ นี่ประตูทางเดินขึ้นวัดครับ วัดป่าครับสร้าง อลังการสวยงามครับผม กำลังก่อสร้างทางขึ้น รูปสิงสาราสัตว์สวยงามครับ ก็ ดูข้างในว่าเป็นยังไง ซุ้มประตูทางเข้าวัดนะครับที่กำลังจะสร้าง ที่วัดป่าแห่งนี้นะครับดู กำลังก่อสร้างครับ อลังการครับ นี่คือในส่วนของสิงสาราสัตว์ ตามนักสัตว์นะครับที่สร้าง ทางบริเวณทางขึ้น บันไดขึ้นวัดนะครับ น้ำกินนารี มานินมังกรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดู นกสัตว์ในวรรณคดีครับในตำนาน ดูนะครับเป็นยังไง นี่ม้าตัวผู้นี่ม้าตัวเมีย ดู ฮ่า โอ้ยหายใจไม่ออก เอาละครับเริ่มเข้าสู่ เจดีย์ที่สวยงามบนวัดป่าภูทับเบิกแห่งนี้นะครับผม เป็นเจดีย์ทรงพระธาตุไชยาครับ
กดไลค์ค่ะกดไลค์
สวยมากเลยครับผม
บังพี่แบงค์หมดเลย
ดูนะครับวัดป่าแห่งนี้นะครับผมวัดป่าภูทับเบิกครับ อยู่ที่บนเขาภูทับเบิกนะครับ เหนื่อยครับผม เดินขึ้นมา เอฟ ซี เดี๋ยวว่ากันครับมีการหอบแล้วครับผม นี่คือวัดป่าภูทับเบิกนะครับผม ที่เลยอุทยานภูหินร่องกล้าขึ้นมานะครับผมเป็นวัดที่สวยสดงดงาม วัดหนึ่งครับผมที่อยู่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงสุดของภูทับเบิกแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านบนครับว่ามีความสวยงามเป็นยังไงบ้างนะครับผม ด้านนี้ก็เป็นด้านซุ้มพญานาค พระวิหารทองวิจิตรพญาเสวตนาคราช พระโพธิสัตว์กวนอิมประทับมังกรเจ็ดเสียน แปดเซียนข้ามสมุทร สิบแปดอรหันต์ทองคำนะครับที่วัดป่าตรงนี้มี สวยงามเลยครับ นี่ครับ วัดป่าแห่งนี้ที่สร้างขึ้นมาครับ นั้นกำลังก่อสร้างหออะไรสักอย่างครับ ดูความงดงามของวัดป่าแห่งนี้นะครับ นี่คือ พญานาคราชเจ็ดเสียนครับ บนวัดป่าแห่งนี้ครับ สวยสดงดงามวัดหนึ่งเลยครับ ครับในด้านความงดงามของวัดป่าแห่งนี้นะครับ ดูตรงซุ้มประตูทางขึ้นนะครับ จะมีพญานาคเจ็ดเสียนสีทอง กับสีเงินนี่สีทองนะครับ และด้านนี้พญานาคเจ็ดเสียนสีเงินครับ จะอยู่คู่กันก่อนจะขึ้นไปสู่ องค์พระธาตุครับ นี่คือความงดงามของพระธาตุตรงนี้นะครับผม ครับอันนี้ทางบันไดขึ้นนะครับผมสู่องค์พระธาตุ นั่นนะครับนี่ก็จะมีพระพุทธรูป ปางยืนอยู่นั่น ตอนนี้จะเป็นทางลงก็ ประดับประดาด้วย สัตว์ในวรรณคดีกันนะครับสวยสดงดงามเลยครับผม ครับเดี๋ยวไปดูด้านบนครับว่าเป็นยังไง สวยครับ สีทอง วันนี้เพิ่งกำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ยังบางส่วนก็ยังขาดปัจจัยอยู่นะครับ มาเที่ยวชมก็ร่วมกันบริจาคสร้างให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับผม สวยงามเลยครับวันนี้ครับ นี้คือมองจากฐานขึ้นไปสู่องค์พระธาตุ วัดภูทับเบิกแห่งนี้นะครับจะสูงมากครับผม ครับมีองค์ลงจากฐานไปนะครับ ยอดข้างบนที่เรามองเห็นไกลๆจาก ทางภูทับเบิกฝั่งโน้นครับ สวยงดงามครับผม ด้านนี้เป็นพระนอนครับที่ยัง ก่อสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ด้านในองค์พระธาตุนะครับ พระนอนองค์ใหญ่เลยครับผมอย่างพระนอนจักรสี ที่สิงห์บุรีครับองค์ใหญ่ครับ พระนอน เดี๋ยวผมขอไปกราบพระสักหน่อยนะครับผมมาถ่ายทำให้ดูต่อ ครับผมพระธาตุแห่งนี้ถ้าสร้างเสร็จสมบูรณ์ก็คงเป็นไฮไลท์ของ ที่ภูทับเบิกแห่งหนึ่งเลยนะครับผม ที่จะดึงนักท่องเที่ยว ทั้งไทยและเทศได้มาเที่ยวชม ในพระธาตุแห่งนี้นะครับผม ซึ่งการก่อสร้าง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับแต่คนทั่วไปก็แวะเวียนกันขึ้นมาชมดูพระธาตุครับ ส่วนด้านใน พระธาตุนี้ด้านล่างชั้นล่างสุดก็ยัง ดำเนินการก่อสร้างกันอยู่นะครับ ดูวัสดุก่อสร้างจะละเกะละกะอยู่นะครับนี่คือ ในสวนของ พระธาตุนะครับนี่ พระนอนครับที่กำลังสร้างยังไม่เสร็จนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ทางขึ้นบันไดขึ้นมาครับผมที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้ จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านโน้นสวยงามครับนี่คือบันไดทางขึ้น สู่พระธาตุครับส่วนกำแพงที่รอบองค์พระธาตุนะครับผม ก็จะเป็นรูปของพญานาคสองตนที่ทางขึ้นนะครับ เขาจะสร้างเป็นตัวพญานาค ล้อมรอบองค์พระธาตุนี้อยู่นะครับผม จะมี พญานาคองค์สีทองกับพญานาคองค์สีเงินนะครับผมมีสององค์ ที่ โอบกอด ล้อมรอบองค์พระธาตุนี้ไว้นะครับอันนี้คือ ด้านพญานาคที่ โอบกอดอยู่ตรงจุดนี้นะครับผม ครับอันนี้คือในส่วนหางสุดของพญานาคครับ ครับนั่นองค์สี โน้นจะเป็นองค์สีเงิน ครับผม ตัวนี้ยังไม่แล้วเสร็จนี่องค์สีทองครับ การตกแต่งก็ยังมายังไม่ถึงทางนี้นะครับ นี่จะเป็นหางขององค์สีเงินสีทองครับ นี่องค์สีทอง ของพระ ของพญานาคที่โอบ รอบองค์พระธาตุนี้ไว้นะครับผมนี่คือ ในส่วนของพญานาค ครับผมอันนี้นี่คือส่วนของ พญานาค ตนสีเงินครับผมที่ ล้อมรอบ องค์พระธาตุตรงนี้ไว้นะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวมองจากด้านหน้าเดี๋ยวผมจะไล่ตามตัวไปนะครับ ไล่จากหางไปสู่ หัวนะครับผม ตัวนี้ สร้างเสร็จ เก็บเสร็จสมบูรณ์แล้วครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บพญานาคก็ใส่กัน เก็บเรียบร้อยหมดแล้วครับผม ผมนะครับผมไปยาวไปหมดนะครับ รอบพระมหาเจดีย์องค์นี้เลยนะครับผม นี่ในส่วนของพระธาตุตรงนี้ สวยสดงดงามครับ นี่ตัวสีสี องค์พระธาตุพญานาคสีเงินครับ พญานาคสีขาว ไม่แน่ใจเขาตั้งยังไงไม่สีเงินก็เป็นสีพญานาคสีขาว กับสีทอง ตัวจะม้วนลงไปถึง ด้านข้าง ทางขึ้นเลยนะครับ ตัวพญานาคสองตนนี้ ครับ สองตนนี้จะเริ่มต้นจากด้านล่างนะครับ ขึ้นมาสู่ด้านบน นะครับนี่ตนสี เงินหรือสีขาวครับนั่นเป็นตนสีทองนะครับผม คลิปการเยี่ยมชมองค์พระธาตุ บนภูทับเบิกของพนาชาแนลวันนี้ ก็คงมีสิ่งสวยงามมา ฝาก เอฟ ซี เพื่อนๆของพนาชาแนล ได้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายทำ ตรงจุดอื่นให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามีความสวยสด งดงามเป็นยังไงนะครับผมมาดู ว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะถ่าย มุมกว้างว่าเป็นยังไงอีกทีนึงครับผม ว่าสวยสดงดงามไหม ในส่วนของนี่ทางลงนะครับผม ก็กลับมาทางเดิมสู่ นี่พญานาคสีทองกับพญานาคสีเงินหรือว่าสีขาวนะครับผม เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดู ความอลังของ พระมหาเจดีย์องค์นี้นะครับว่าเป็นยังไง มีความอลังของพระมหาเจดีย์องค์นี้นะครับผม ที่พนาชาแนล ถ่ายทำให้ดูวันนี้นะครับมีความอลังการของพระธาตุองค์นี้นะครับผม ครับผมคลิปการเยี่ยมชมพระธาตุ ที่ภูทับเบิกก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ